ครับสวัสดีนะครับแม่ๆนะครับอยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลครับผม ครับวันนี้เราก็นี่ครับมาตัดอ้อยครับผมอ้อย มาตัดอ้อยนะครับผม ดูลำอ้อย ยังไม่แห้งนะครับ <laughs> หลายท่านอาจจะว่าอู้ทำไมแห้ง มันตายหรือเปล่ายังนะครับ เขาแห้งเฉพาะใบนะครับผมอ้อยนี้ก็ ใช้คะแนนไป หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนดู ก็ใหญ่พอสมควรนะครับแม่ๆใหญ่นะครับก็อยู่ หลายกออยู่ ตอนนี้ตัดไปแล้วเนี่ยประมาณ วันนี้ตัดไปได้สี่กอนะครับสี่กอห้ากอก็เต็ม ไม่ถึงกับเต็มแล้วครับเอาไปกินแค่แต่ละวันนะครับ ยังเขียวนะครับผมเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับต้นสีของเขาก็จะ ประมาณนี้นะครับผม ก็มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกแถวนะครับ ว่าช่วงนี้แล้งแล้วนะครับก็เลย ใบเขาตายๆเนาะเจ้าของไม่อยู่ไม่ได้รดน้ำนะครับ ถ้าใบสดๆเขียวๆอยู่ก็คงจะใช้คะแนนเท่านี้ไม่ได้หรอกครับแม่ <laughs> ว่า เยอะเยอะนะครับไม่ใช่ว่าไม่เยอะ ดู ลำสวยอยู่นะครับแม่ๆสวยๆเลยแต่ว่าอาจดูแล้วอาจจะแห้งๆเหมือนกับอ้อยตายนะครับไม่ใช่นะครับ อู้นู่น ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ถึงนู่นเลยนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับแม่ๆนะครับที่เมตตานะครับอุดหนุนร้านของเรานะครับเราก็ใช้คะแนน เพื่อที่จะได้หาหญ้าหาอาหารนะครับให้กับศรีนวลของเรา วันหนึ่งก็ไม่ได้กินเยอะนะครับอ้อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนครับผมอากาศร้อน ถ้ากินเยอะนี่คือไม่ดีเท่าไหร่ครับผม อ้อย อ้อยคั้นน้ำนะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำ ด้านหน้านี้สวยเลยนะครับ ถ้าไม่ถ้าใบไม่แห้งอย่างนี้คือเขาจะขึ้นกิโลเพราะว่านี่ก็ อ้อยเขาออกดอกแล้วนะครับก็ เขารีดน้ำอาจจะ คนมาซื้อเขาก็เห็นใบตายเขาก็ไม่อยากจะซื้อนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับแม่ๆนะครับ ที่เมตตาศรีนวล ด้วยดีเสมอมานะครับ อันนี้ก็มีอ้อยนะครับ เป็นอาหารตุนให้กับศรีนวลนะครับ น่าจะ โอ้ยตัดได้หลายวันเลยนะครับเนี่ย คุ้มค่าคุ้มคะแนนนะครับ แปลงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ